มา เอาวะ วันนี้สกายวอลว่ะ เนาะ <laughs> สกายวอล สกายวอล ดูนี่มันจะเข้าได้ไหม ใช่ไหมครับ โอเค สกายวอลวันเนี้ย พี่ชนะแน่นอน <laughs> อาจเป็นไปไม่ได้ครับ อะไรเนี่ย พิมพ์เล่นๆก่อน เอ้ย ชิบหาย สกายวอล สอง หนึ่ง ช่างแม่ง สกายวอลเว้ย โอ้ ล็อก โอ้โห ดาบเพชร สุดยอด ดาบเพชรสุดยอด ชีวิตรันทด รันทด ไอ้สัตว์เอ้ย <coughs> ชีวิตรันทดไปไหนเนี่ย ปะโถ ปะทีโทโทถัง เกงเพชร ดาบเพชร เอาบล็อกนี้มาซะหน่อย ชีวิตรันทด เสียงกูเบาเว้ย ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย อย่ามานะเฮ้ย อย่ามาเฮ้ย ตก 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 ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งใจร้อนสิ ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน โถ่ มากลางแล้ว กดปั๊บ หมวกเพชร รองเท้าเพชร ตัวเองก็ต้องใส่ อยากได้เสื้อเพชรมา ไม่มีกูเลย ชื่อเสื้อ ชื่อเสียงย่อมจะโด่งดังไอ้เหี้ย มันก็ให้ของรันทดเหลือเกิน ชะแนบ ชะแนบ เว้ย ตก ตก เฮ้ย เฮ้ย ตกไหม ไม่ตก โอ้โห ยังดี แต่เลือดกูนะสิ แต่เลือดกูนะสิ ชิบหายที่เลือด โอเค กลางเรียบร้อย นี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้สิครับ เฮ้ย มีคนมา เฮ้ย โด โด รีบโด โด รีบโด โดแม่งหมดตอนนี้ มีอะไรกูโดหมดแล้วตอนนี้
สลา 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 มึงดู
มีอะไรกูโดหมด มีอะไรกูโดหมด
เอามันต้องไปปูตนาเดี๋ยวเราขึ้นมาแล้วสิ ฮะ โอ้มาแล้วเหรอ
โดก่อนครับ มีอะไรโดให้หมดครับ สนใจและใส่ใจมันมาก มีอะไรรีบโดไว้ก่อนครับ ทำไมมันเงียบจังวะ ไม่มีคนมาเลยวะ เฮ้ย โคตรเงียบ โคตรเงียบ เฮ้ย ใจเย็นค่ะ โอ้โห เกือบโดนสอย ต่อขึ้น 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 ร่วงนี่ถึงกับตาย มุจะป๊อบ นี่ ใครจะสอย ใครจะสอย เอาดิ เอาดิวะ เอาดิวะ มึงจะสอยเอามึง เอาดิวะ เอาดิวะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห คิดจะไฟพี่เร็วไปเป็นปีน้อง เอาดิมึง เอาดิมึง เอาดิ เอาดิ เอาเหรอ นี่ เอาดิ นี่ร่วงไปครับ โอ้ ใครยิงรู้ไหม ใครยิง กูไม่รู้ ที่แน่ๆคือไม่ใช่กูยิงกันแล้วกันแล้ววะ หรือว่ากู หรือว่าใครยิงวะ หรือว่ากูวะ กูยิงปะวะ เออ กูยิงปะวะ เฮ้ย มันคุ้นๆเว้ย เหมือนกับกูยิงอะ แต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่กูยิงมั้ง เฮ้ย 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 ใจเย็นหำ ใจเย็น มึงใจร้อน อย่าเพิ่งมีคนมาสอยกูนะ สอยกู กูไม่ยอมนะ หนอรอบนึงนี่มึงปาบไป7 นาที6 นาทีละ อย่าบักนะบล็อกนะมึงบักกูตายนะมึง ชงยับ ชงยับชงยับชงยับปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยเสียว โดด นี่เป็นไงเป็นไง เว้ยตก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วงนี้ กระทบกระเทือนครับบอกเลย ดูอาหาร วิ่งเว้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยตกตกตก ใจเย็นเว้ยใจเย็นโอ้โหโอ้โหชิบหาย ชิบหาย ลาไปก่อน Good morning.